ลีน่าจัง ยันไม่ได้ใส่ร้าย ขอร้องเวียร์ อย่าฟ้อง อย่ารังแกคนแก่ กลายเป็นประเด็นขึ้นมาทันที หลังลีน่าจังจันจา คนดังโลกโซเชียล ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องราวความรัก และชีวิตคู่ของพระเอกซุปตาร์ เวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศ โดยมีการพูดพาดพิงภรรยาอย่างวิกกี้ อิมนยา และอดีตคนรักเบลล่ารานี กระทั่งต้องมาเกิดเสียงลือเสียงเล่าอ้างในหมู่ชาวเน็ต ว่าเวียร์มีการปรึกษาทนายความ อาจจะดำเนินคดีทางกฎหมายกับชาวเน็ตที่คอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ในทางเสียหาย ซึ่งต้นตอคอมเมนต์นี้ไปโพสต์ใต้คลิป TikTok วิพากษ์วิจารณ์ของลีน่าจัง จนชาวเน็ตคาดเดากันว่าลีน่าจังอาจจะเป็นอีกคนที่เวียร์จะดำเนินการฟ้องร้อง ล่าสุดลีน่าจังได้ออกมาเคลื่อนไหว เปิดใจให้สัมภาษณ์กับสื่อไทยนิว ระบุขอร้องเวียร์อย่าฟ้องร้องตนเลย เพราะตนไม่ได้ใส่ร้ายอะไร และบอกอย่ารังแกคนแก่เลย เวียร์อย่าฟ้องฉันเลย ฉันพูดด้วยความเป็นจริงไม่ได้ใส่ร้าย และน่าจะใจกว้างๆ เบลล่ารักเวียร์มาก คบมาเกือบ10 ปีให้เกียรติสุดๆ แม้กระทั่งงานที่เขาจ้างเป็นล้าน เบลล่ายังไม่รับเลย เพราะไม่อยากให้นักข่าวสัมภาษณ์แล้วเสียไปถึงเวียร์ ให้ใจกว้าง หากลีน่าจังรักเบลล่าสนับสนุนเบลล่าในฐานะแฟนคลับ ก็ควรภูมิใจกับเบลล่าว่ามีคนรักเยอะ ถ้าเขาฟ้องขึ้นมาจริงๆจะทำอย่างไร ฟ้องไม่ได้หรอกค่ะ ฉันไม่ได้ไปใส่ร้ายเวียร์เลย ฉันพูดในความจริงในฐานะแฟนคลับ เพราะเขาเป็นบุคคลสาธารณะ และแม่เป็นอินฟลูเอนเซอร์เล่าข่าวบันเทิง ข่าวการเมือง และทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในไทย เพราะฉะนั้นมันเป็นการวิจารณ์โดยสุจริต ไม่มีการใส่ร้ายหรือเจตนาทำให้คุณเสียหาย เพราะฉะนั้นอย่าฟ้องฉันเลย ฉันเป็นคนแก่อายุ 63 ปี อย่ารังแกฉันเลยคุณเวียร์ สงสารฉันเถอะ ไม่งั้นคนก็จะหาว่าคุณรังแกคนแก่นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมหากชอบข่าวของเรา อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารใหม่ๆที่จะมีการอัปเดตในทุกๆวัน ขอบคุณมากครับ